ตากข้าวไว้ เราก็มาครับพี่น้องพุ่น โอ้ขนาด พี่น้องป้องปายตากข้าวแสงตะวันมาแล้วเออบินแล้วเอา คือที่บ่เหมือนพอสอบดอกตี้ พูดละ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  ไปแล้ว <laughs> นะครับ เตรียมตัวสนจ้ะ มื้อนี้เอาขึ้นแล้ว แห้งบ่แห้งเอาไปสีเบิ่ง เดี๋ยวได้แล้วสิบ่แห้งเนาะ สบาย ได้อีกแดดหนึ่งครับมื้อนี้ ขึ้นเราได้แล้ว พี่น้องเขากำลังมาลังมาลังมา กำลังลังมาลังมากันเอาครับ ทรายเขา ปีนเขาถาตะวันตะเวน โอเค